รู้เท่าทันภัยใกล้ตัวกับมิตรแท้ประกันภัย
การขับขี่รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เป็นการเดินทางที่สะดวก คล่องตัว รวดเร็ว แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารถจักรยานยนต์เป็นพาหนะที่เสี่ยงเกิดอุบัติเหตุ ดังนั้นควรขับขี่รถจักรยานยนต์อย่างไร เพื่อป้องกันอุบัติเหตุ ลดความสูญเสียทั้งต่อชีวิตและทรัพย์สิน ก่อนเดินทางควรตรวจสภาพความพร้อมของรถ ไม่ดัดแปลงหรือถอดอุปกรณ์มาตรฐานออก เช่น ถอดกระจกมองข้าง หรือดัดแปลงกระจกให้มีขนาดเล็กลง เพราะจะทำให้ทัศนวิสัยการมองเห็นลดลง ที่สำคัญต้องใส่หมวกกันน็อกทุกครั้ง เพื่อช่วยผ่อนหนักผ่อนเบาได้หากเกิดอุบัติเหตุ ควรใช้ความระมัดระวังตลอดการเดินทาง ไม่ขับขี่รถแทรกไปในช่องว่างระหว่างรถยนต์ โดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขี่รถย้อนศร ปาดซ้ายปาดขวา หรือเปลี่ยนเลนกระทันหัน นอกจากจะสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นแล้ว หากโชคร้ายอาจเกิดอุบัติเหตุตามมา นอกจากนี้ไม่ควรขับขี่รถเข้าไปในบริเวณพื้นถนนที่ไม่เรียบ มีร่องท่อระบายน้ำอาจเสียหลักล้มและบาดเจ็บได้ รวมถึงไม่ขับขี่ใกล้รถบรรทุก เพราะคนขับรถบรรทุกจะมองไม่เห็นรถเล็กที่อยู่ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านซ้ายและขวา อาจเสี่ยงเกิดอุบัติเหตุเฉี่ยวชนได้เช่นกัน อุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่สามารถลดความเสี่ยงและความสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ ด้วยการขับขี่รถด้วยความไม่ประมาทและปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะ ด้วยความห่วงใย มิตรแท้ประกันภัย มิตรแท้จริงใจ เปิดเผย